หนึ่งสองสาม action
สวัสดีครับ เอามาเร็ว
<laughs>
ข้าวโหย
เราจะมาแนะนำของแต่ละอย่างที่เราฟิตเฟ่ไปนะครับ
เราซื้อมาจากประเทศเกาหลีใต้
เกาหลีใต้นะครับ
ไปใส่ดนตรีอะ
คุณครูแดง
อ๋ออันนี้นี่ ของใครครับ
ของคุณครูแดงครับคุณครูอังคณาซื้อมาฝากครูแดง
ครูแดงเหรอ อ๋อ
เรากำลังปริ้นรายงานให้ครูอยู่
อ๋อปิ้น
ครับผม
ทำไมไม่ออกครับ จริงเปล่าเนี่ย
กำลังมาครับใจเย็นครับ
อ๋อไหลแล้ว
ตอนนี้เราเฟสเฟ่มากเลย
กำลังมานะครับ
ครับผม
อ๋อ
ดูไม่มีใครเลยครับ
เดี๋ยวแล้ววันนี้คุณมาทำไมครับ
นี่มาเฟสเฟ่ห้องครูครับดูเลยครับเฟสเฟ่เฟสเฟ่ก็ฮักเลือดไป
อ๋อ อ๋อตะกี้ก็เฟสเฟ่ใช่ไหมพี่
ใช่แล้ว
อ๋อทำไมเนี่ย กินนี่เหรอ
โอ้ไปเลย
อ๋อ กินนี่สดๆเลย
ดูดิน้องส้มน้องโฟมอยู่
อะไรน้องส้มนะครับ
น้องส้มกาว
อ๋อ มีน้องส้มน้องโค้กอันนี้น้องอะไรนะน้องกาว
นี่เหรอ น้องกาวเนี่ย
อ๋อ น้องกาว
น้องกาว
อ๋อกำลังออกมาแล้ว ออกมาแล้วครับ
ออกแล้วดูนะว่าเป็นอะไรนะครับโอ้โห
เดี๋ยวเรามาเดานะครับ ว่าจะเป็นอะไรครับ
เฟสเฟ่เนี่ย
รถตังให้ไหมเนี่ย
โอ้นี่อะไรอะเอาโอ้โหเหมือนกันปะ
กำลังออกมาครับ มาแล้วครับ
โอ้โหเขาหาเนี่ย
มาแล้ว โอ้เฟ่ครับ ได้เงินมา 100นะครับ
โอ้
โอ้ยับเบิกเลย
โอ้
โอ้ได้มาแล้วครับ อีกากับอีแรงเป็นพันธมิตรกัน
อ๋อปิดนี่ใช่ไหมครับ
ได้แล้วโอ้ยไม่ทันแล้วโอ้ย
ก็ปิดนี่ครับ
โอ้โห
อ๋อ มีเงินนะครับ
เฟ่เนี่ย
เฟ่อ๋อ แก๊งนี้ดีนะครับ
แกงนี้ก็โหดครับ
เขาอันนี้กาก
เอาไงเอาวะ
โอ้ย เอาแนะนำอย่างอื่นครับ
อ๋อครับ ตรงนี้นี่นะครับ ตอนนี้เราก็มาถึงห้องครูศรีพันธ์แล้ว
อะไรนะครับ
นี่ห้องทำงานของครูศรีพันธ์นะครับ
พี่เก็บกดไหมครับ
เก็บกดครับ ตากูก็แดงเมื่อกี้
เอาทำไมครับ
ต่อยไม่ได้ต่อยครูนะ ต่อยกำแพง
อ๋อ ต่อยทำไมพี่เอ้าผู้สาวเข้าเหรอ
อ๋อ ใครเข้ามาเนี่ย
ใครเข้ามาเหรอ
วันหน้าจอแตกเนี่ย เดี๋ยวเล่นแม่งเลยได้เจ๊
อ๋อ คุณทำอะไรอยู่ครับ หนังโป๊ใช่ไหมครับ ไหนครับ อ๋อ ว่าแล้วหนังโป๊
เออแต่แรกไหนครับ
อ๋อ ก็ตามคุณปอนะครับ
อ๋อเนี่ย
เครียดครับ
เอาแบบ 1510110
อันนี้อะไรพี่
00302908
อันนี้อร่อยไหมเนี่ย
อร่อยครับ
อืม ก็อร่อยนะ เอาพี่จะแนะนำอะไรต่อ
1510100 302 908
พี่แนะนำอะไรต่อเหรอ
แนะนำนะครับ
อะไร อันนี้อะไรอ่ะ พี่ถืออะไร
อืม เดี๋ยวนะ908ถูกละ ถูกแล้วถูกแล้วถูกต้อง
โอ้ย วันนี้มาทำไมครับพี่
240หมู่1
วันนี้มาทำไมพี่
นี่มาแค่0
อ๋อ
เกาะ240หมู่1อ่ะ นี่
พี่นี่
ตำบลบ้านเรือนอำเภอปะซางจังหวัดลำพูน
ถือมีดนี่ พี่นี่ถือมีดนี่เหมือนกันเลย
แต่คนเฟ่ไม่เฟ่ดูเลย
กวนตีน
ไปถ่ายบ้างดิไอ้ปะ
มาถามคุณเจมส์นะครับอันนี้น้องส้มครับอันนี้น้องส้มตอนเหลวครับ ตอนเหลว ของเหลวครับ
คล้ายเป็นน้ำ
ว่าเราแตกต่างกัน นะครับ วันนี้โอ้อะไรเนี่ยอันนี้ใครเนี่ยโอ้ จัง อันนี้เฟซคุณกาครับนี่ครับนี่ครับเฟซกาครับเฟซคนนี้ครับกาครับ ดูใครครับ คนนี้เหรออันนี้เกือบเป็นดาวครับวันนี้ ไม่มีอะไรครับ วันนี้มาดูอะไรครับดูเฟซมึงเหรอสัตว์ ดูหนังโป๊ดิ เฟซเฟซดิเฟซเฟซแล้ว
เอาหนังเอ๊ะเอา
ดูแหละ ลำบากลำบาก พี่กินน้ำโค้กเหรอ โอ้ของครูแดงนะของครูแดงนะ ผมไม่กินดูแหละโอ้ไอ้ยังนะ เฮ้ยน้ำโค้กโอ้บะคามครูแดงนะ ครูแดงนะ โดนด่านะ โอ้อันนี้ก็เฟ่ๆเกินนะพี่
ถ่ายรูปให้ครูแดงดูเลย
เอ้าอะไรเนี่ยพี่โอ้ ดูได้อ่ะ วิดีโออ่ะ
ฮอร์โมน ไว้พิเศษเหรอ
ไว้มองมือพี่ไม่ดูแล้ว มาทำงานต่อพี่ โอ้พี่แกะกินน้ำโค้กเหรอ
มันแกะอยู่แล้ว
อ๋อ น้องโค้กอ่ะโอ้ครูแดงเนี่ยครูเขาไปกิน พี่นี่จัดเฟ่ๆเลย
ครับ
พี่จะมา
นี่ไม่กับที่ครูบอกอ่ะ
ฮะ
มาดูเนี่ย
ใครก็
นี่กันที่ครูบอกอ่ะ
เออเนี่ย
อันไหน
มันกดปุ่มเองเหรอ
เดต้า10วิไม่เหรอเฮ้ยว่านี่ไหมวะ
อันนี้ reset
1 2 3 4
เราจะมาแนะนำทีอ่ะครับโอ้พี่
9
ไม่ได้แกะ ยังไม่ได้แกะพี่
6 4กดแดง
พี่ พี่มันยังไม่ได้แกะ
เอ๊ะ
เออเนี่ย พี่ ยังไม่ได้แกะเลย
ใครกินเจ้าห้อง
ห้ามดื่มเกิน
อันเนี้ยเหมือนสปอนเซอร์เลย
กินวะกินเจ้าวะ
ผมกินไม่เป็นผมไม่เคยกิน ใช่ป่ะเนี่ย ใช่ไหม
เน่าเด้อไอ้ซัด
<laughs> คูณเฟสเฟ่เรานี่ว่ะคูณเฟสเฟ่
พูดอีไทยนี่เด้อ
ครูอ๋อครูกินยานี่นี่หว่าแล้วมันเนี่ย
ตกเถอะเฮ้ย
ปืนดังว่ะ
วางบอม
ไปจานบนกันเด้อไป
อ๋อไป
ไปส่งว่ะ
ไปครับ
ไปเฟสเฟ่อะ โอ้ห้ามล่าหัวเลย
อุ้ยเก็บเคเพลนี่กับบอเพลจานนี่ก่อน เดี๋ยวเพลจานแป๊บนึงครับ
เฟสเฟ่ก่อน